กาลเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ก็เหลือน้อยลงทุกวันทุกวัน ที่เราจะได้อยู่กัน ตรงนี้ ก็คือโดยเฉพาะหลวงตา ก็จะอำลาตรงนี้วันที่ 27 ก็เหลืออีกไม่กี่วัน กาลเวลาเป็นเรื่องสำคัญ กาลเวลาไม่ได้ผ่านไป โดยเปล่าประโยชน์ กาลเวลาก็เอาชีวิตของสัตว์ ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ ไปด้วย ผ่านไปวันหนึ่งเราก็ใกล้ความตายไปวันหนึ่ง ผ่านไปวันหนึ่งเราก็ใกล้ความตายไปวันหนึ่ง ผ่านไปนาทีหนึ่งเราก็ใกล้ความตายไปนาทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นความตายพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่ามันอยู่กับเรา มันแนบสนิทอยู่กับเรา แต่เรามองไม่เห็น ว่าความตาย ที่มันตายตลอดเวลา เราไม่เห็นตายต่อเมื่อไม่หายใจเนี่ย อันนั้นตายแบบเปิดเผย ตายที่พระอริยเจ้าท่านเห็น ตายที่พระพุทธเจ้าท่านเห็น ก็คือตายทุกขณะไม่มีว่างเว้น แก่ทุกขณะไม่มีว่างเว้น เจ็บทุกขณะไม่มีว่างเว้น เพราะฉะนั้นเราก็ ประมาทไม่เห็นความตาย ไม่เห็นความแก่ ก็เห็นแก่ จริงๆ ก็รู้ว่าแก่จริงๆ ก็ยังไม่เห็น ทำไมว่าไม่เห็น เพราะเราไม่ยอมรับความแก่นั่นเอง เราไม่ยอมรับความเจ็บ ท้ายที่สุดเราก็ไม่ยอมรับความตาย จึงเรียกว่าเราไม่เห็นในอริยสัจธรรม คำว่าอริยสัจธรรมก็คือความจริง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ เพราะเราไม่รู้จักอริยสัจธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ พระองค์ตรัสรู้อะไร พระองค์ตรัสรู้ข้อแรกเราก็ทุกท่องกันได้ทุกคนละมั้ง ชาวพุทธเรา ทุกขังอนิจจังทุกขัง ข้อแรกพระองค์กล่าวถึงเรื่องความทุกข์เมื่อเราเกิดมา ความทุกข์ก็ติดตามมาก็คือความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ตามมา ความปรารถนาสิ่งใดไม่สมปรารถนาเราก็ทุกข์อย่างที่ทุกข์กันอยู่ตลอดเวลาเพราะไม่สมปรารถนา ท้ายที่สุดพระองค์สรุปว่าเราทุกข์เพราะยึดมั่นขันธ์ห้านี้ว่าเป็นเรา ขันธ์ห้าเนี่ยคือตัวเราพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้ตัวเราที่เรียกว่ากายเรา วาจาเราใจเรารวมอยู่ ในที่เดียวกันเรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็ประกอบด้วยรูปคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ประกอบด้วยนามสี่อย่างคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สี่อย่างนี้ สิงอยู่ใน กายของเรารวมเรียกว่ากายเรา ตัวเราเนี่ยบอกเกิดแห่งทุกข์อยู่ตรงนี้แต่เราไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ เกิดทุกคนอยากเกิดแต่แก่ไม่มีใครอยากแก่ท้ายที่สุดตายก็ไม่มีใครอยากตาย เราก็ทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บทุกข์เพราะความตายนี้เองจึงเรียกว่าข้อแรกไม่รู้จักอริยสัจธรรม ข้อแรกคือ เราเป็นก้อนทุกข์ก้อนแก่ก้อนเจ็บก้อนตาย เราก็เลยทุกข์เพราะเราไม่ยอมรับอริยสัจธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ อันนี้ความทุกข์นี้เป็นผล นะเหตุเกิดแห่งทุกข์คืออะไร เราก็ไม่รู้จักอีก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะว่าใครเกิดมาบนโลกใบนี้เมื่อเรามาเป็นทาสของตัณหา ตัณหาก็คือความทะยานอยากเรียกว่ากามตัณหาภวตัณหาก็ติดในภพ วิภวตัณหาก็ไม่พอใจอีกหมุนอยู่ในหัวใจเรา ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันเพราะเราเป็นทาสของตัณหา ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้เรามีเพื่อนซี เพื่อนซีของเราคืออะไรก็คือตัณหานั่นแหละ เราพระพุทธเจ้าว่าเรามีตัณหาเป็นเพื่อนสอง นะ ไปที่ไหนที่ไหนตัณหาก็ตามประกบนะ จะกินข้าวตัณหาก็บงการว่าอันนั้นอร่อยที่นี้อร่อยที่นี่ไม่อร่อย แดดร้อนตัณหาก็บงการเราไม่ชอบ อากาศร้อน ฝนตกอ้าวแฉะขึ้นมาอีกเราก็ไม่ชอบอีกเนี่ยเรียกว่าเป็นผลของตัณหาทั้งสิ้น เพราะเราเป็นทาสของตัณหาเราก็กระสับกระส่ายเร่าร้อนอยู่อย่างนี้ พระองค์ สอนไว้ชัดเจนว่าเรามีตัณหาเป็นเพื่อนสอง ไปที่ไหนตัณหาก็ประกบเราติดตามเรา ตื่นเช้าขึ้นมาตัณหาก็ทำงาน หิวข้าวตัณหาก็บอกว่ากินอะไรดี กินที่มันอร่อยนั่นนะเรียกว่าเป็นตัณหา แต่ถ้าเรากินตามที่มันมีอย่างไรเราก็กินอย่างนั้นอันนี้ไม่จัดว่าเป็นตัณหา นี่เพราะเราไม่รู้จักตัณหาเราก็เป็นทาสของตัณหาและเราก็เป็นทุกข์อย่างนี้ อันนี้เรียกว่าไม่รู้อริยสัจธรรมข้อแรกกับข้อสองก็คือทุกข์กับเหตุเกิดแห่งทุกข์ ต่อไปการปฏิบัติเนี่ยที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกเพื่อสอนพวกเรา ให้รู้จักสองข้อแรกคือทุกข์กับเหตุเกิดแห่งทุกข์ เมื่อเราเห็นทุกข์เหตุเกิดแห่งทุกข์แล้วพระองค์ก็สอนวิธีดับทุกข์ ก่อนที่จะสอนวิธีดับทุกข์พระองค์ก็สอนเรื่องนิโรธก่อน คำว่านิโรธก็คือดับตัณหาทั้งสามนั้นนะเรียกว่าดับกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ใครดับตัณหาได้ผู้นั้นก็จะมีแต่ความสงบมีแต่ความสุขมีแต่ความเยือกเย็น ทุกคนก็ ดีใจเห็นชัดว่าเมื่อเราดับความอยากได้เราจะมีความสุขความสงบเยือกเย็นอันนี้เป็นผล เหมือนกันกับว่าเราชอบของเปรี้ยวเห็นมะม่วงนะเราก็น้ำลายสอเนี่ยเรียกว่าเกิดความอยาก เช่นเดียวกันพระองค์ก็ เอานิโรธคือพระนิพพานมาล่อว่าเมื่อเรา ดับความอยากเสียได้เราก็จะมีความสุขนะ ที่เรียกว่า พระนิพพาน แต่เราก็ อยากเฉยๆแต่เราไม่รู้ว่าทำอย่างไรถึงจะ ได้ สมมุติอยากกินมะม่วงที่เราชอบ ก็ต้องไปหาพันธุ์มาปลูกวิธีปลูกมะม่วงอะไรต่อมีอะไร เราก็จะได้กินมะม่วงสมที่เราต้องการคือความอร่อยที่เรียกว่าความเปรี้ยวหรือว่าความสุขอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นผล ทีนี้ วิธีสร้างเหตุเนี่ยเขาเรียกว่าทางไปสู่ความดับทุกข์ อันนี้ตัวนี้ที่จะทำให้เราประสบความสงบเยือกเย็น หลวงตาก็จะเน้นจะสอนอยู่เสมอ มรรคมีองค์แปดนั้นพระองค์เน้นเรื่องสัมมาทิฏฐิ ขึ้นต้น สัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ในศาสนาของเราตถาคต ถ้าใครเข้าถึงสัมมาทิฏฐิแล้วผู้นั้นก็จะไม่หลงทาง คำว่าสัมมาทิฏฐิในที่นี้หมายถึงพระโสดาบันนั่นเอง สัมมาทิฏฐิระดับ ปุถุชนก็เรียกว่าระดับปัญญาของชาวโลกเราๆนี้แหละ แต่ถ้าเป็นปัญญาหรือว่าสัมมาทิฏฐิของพระพุทธเจ้าเมื่อเราฝึกเราสอนใจเรา จนใจเรายอมรับความจริงคือไม่เป็นทาสของตัณหาอีกต่อไป เรียกว่าจิตตกกระแสหรือว่าเห็นแจ้งตรงต่อความเป็นจริง นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ที่เราเห็นชัดที่ครูบาอาจารย์นะพระพุทธเจ้าก็ยกขึ้นมาสอนเรื่องสัมมาทิฏฐิ สมัยหนึ่งพระองค์พาพระสมัยก่อนนั้นเวลาเดินธุดงค์ ก็จะข้ามเขาข้ามห้วยจากเขาลูกนี้ไปสู่เขาลูกโน้น ถ้าเราเคยไปอินเดียก็จะเห็นว่าภูเขานั้นมากมายก่ายกองจากกรุงราชคฤห์ไป ประเทศไหน สมัยก่อนเรียกว่า16ประเทศนะ16แคว้นแคว้น ก็ไม่มีรถลาเหมือนสมัยปัจจุบันต้องใช้เดินเท้าไป ระหว่างข้ามลำห้วยพระองค์ก็เห็นน้ำใสสะอาด ก็น่าจะพักผ่อนให้พระที่ติดตาม ได้สรงน้ำได้อาบน้ำ นะเพราะร้อนเดินกรำแดดมาทั้งวัน พระองค์ก็นอน ก็เขาเรียกว่านั่งคอยสาวกที่ไปส่งน้ำบ้างทานน้ำบ้าง ล้างหน้าบ้าง ขณะเดียวกันพระองค์ก็สังเกตเห็น หมาป่าหรือว่าสุนัขจิ้งจอก ปกติมันก็อยู่ในโพรงไม้ ระหว่างพระองค์นั่งพักอยู่นั้น หมาจิ้งจอก มันก็ออกจากโพรงไม้มา แล้วก็มาอยู่ใกล้ๆพระองค์ อยู่พุ่มไม้ใกล้ๆพระองค์ แล้วก็จากนั้นก็ลงไปเล่นน้ำ จากเล่นน้ำมันก็เล่นเดี๋ยวเดียวมันก็ขึ้นมาคุกทราย คลุกฝุ่นคลุกทรายมันก็อุ่นๆร้อนๆนะ เสร็จแล้วมันก็ขึ้นโพรงไม้อีกหมุนอยู่อย่างนี้ มันอยู่ไม่เป็นสุข พระองค์ก็กำหนดดูพิจารณาดูว่าทำไม สุนัขจิ้งจอกตัวนี้จึงหาความสุขไม่เจอ มันอยู่โพรงไม้เดี๋ยวเดียวมันก็ลงมาอยู่พุ่มไม้ จากพุ่มไม้ก็ลงน้ำ จากลงน้ำก็ขึ้นมาคลุกฝุ่น คลุกทรายเล่น เดี๋ยวก็ขึ้นไปหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ พระองค์ก็รู้แก่พระทัยของพระองค์ว่า อ๋อ สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ มันไม่รู้ว่าที่มันคัน มันอยู่ไม่เป็นสุข เพราะมันเป็นขี้เรื้อน แล้วก็ไปโทษโพรงไม้ที่มันเคยอยู่ว่าเป็นบ่อเกิดเป็นที่เกิดแห่งความคัน พอมาอยู่พุ่มไม้เย็นพักเดียวก็คันอีก ก็ลงไปเล่นน้ำ เล่นน้ำก็หายคัน เดี๋ยวเดียวก็คันอีก ขึ้นมาคลุกฝุ่น คลุกฝุ่นหายคัน เดี๋ยวเดียวก็คันอีก นี่พระองค์ก็ได้ธรรมะไว้สอนลูกศิษย์ สอนญาติโยม สอนพระมาจนถึงทุกวันนี้ นี่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนะ พอพระ พักผ่อนกันเรียบร้อย อาบน้ำอาบท่าฉันน้ำฉันท่ามาล้อมรอบพระองค์ พระองค์ก็ชี้เห็นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอเห็นไหมสุนัขจิ้งจอกตัวเนี้ย มันอยู่โพรงไม้เดี๋ยวเดียว มันก็ไม่อยู่นาน มันอยู่ในพุ่มไม้นี้เดี๋ยวเดียวมันก็ไม่นาน ลงเล่นน้ำ เดี๋ยวเดียวมันก็ออกลุก ขึ้นมาจากน้ำ มาคลุกฝุ่นอีก เดี๋ยวเดียวมันก็ขึ้นโพรงอีก เป็นเพราะอะไรมันอยู่ไม่เป็นสุข พระไม่ได้สังเกตดูว่าเป็นเพราะอะไร พระองค์ก็เฉลยให้ฟังว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุนัขจิ้งจอกตัวนี้มันอยู่ไม่เป็นสุข เพราะมันเข้าใจว่า โพรงไม้ทำให้มันคัน พุ่มไม้ทำให้มันคัน น้ำทำให้มันคัน กองทราย ทำให้มันคัน ที่แท้ตัวมันเป็นขี้เรื้อน มันก็โทษคนอื่น โทษสิ่งอื่น ไปตลอดอย่างนี้ นี้ฉันใด เมื่อเราเนี่ยคือพระทั้งพระทั้งญาติทั้งโยมเนี่ย ไปโทษแต่คนอื่น ไม่เห็นโทษของตัวเอง ก็ไปโทษคนอื่น ทำให้ว่าคนอื่นทำให้เราทุกข์ คนอื่นทำให้เราเดือดร้อน คนอื่นทำให้เราไม่พอใจ ที่แท้ใจของเรานั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระองค์ก็ยกตัวอย่างต่อไปว่าอย่างอยู่พระเชตวัน พระเยอะ ก็ไม่พอใจ ก็ไปอยู่ที่อื่น ที่ไม่มีพระเยอะพอไปอยู่ก็เหงาคนเดียวอีก ก็อยากจะไปอยู่กับหมู่คณะอีก หรือว่าไปอยู่ที่ไหนข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ก็บ่นอีกข้าวปลาอาหารเยอะไปเนี่ยก็ไปอยู่ที่อดอยากก็บ่นอีกว่า มันอดอยาก เพราะฉะนั้นเมื่อเรา เป็นมิจฉาทิฏฐิ เราก็จะเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดไป ได้สามีไม่ดีเราก็โทษว่าสามีไม่ดี ได้ภรรยาไม่ดีเราก็โทษภรรยาไม่ดี แต่ที่แท้หาโทษตัวเอง ไม่ได้รู้จักพิจารณาตัวเอง ว่าทุกข์เกิดจากใครกันแน่ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงสอนให้เราสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดให้มีขึ้นในชีวิตของเรา เห็นอะไรก็ไม่โทษคนอื่น โทษตัวเองแก้ไขตัวเองอย่างนี้ตลอดไปเราก็จะแก้ไขตัวเองจนกระทั่งเป็นผู้บริสุทธิ์ คือไม่มีความเห็นผิดอีกต่อไป คือเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเห็นตรงต่อความเป็นจริงอย่างนี้เรื่อยไป เห็นอะไรผิดปกติเราก็สอนตัวเราเองว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง เห็นความแก่เราก็ยอมรับความจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นเองเนี่ยเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ แม้ที่สุดเห็นความตายมาถึง เกิดมาแล้วมันก็ตายอย่างนี้เองเนี่ย ใจของเราก็จะสงบเยือกเย็น ไม่เร่าร้อนอีกต่อไปเรียกว่านิโรธเกิดขึ้นที่ใจ เราก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกหลาน สร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดให้มีขึ้นอันดับแรก จำให้ดีถ้าใจเราหงุดหงิดเมื่อไหร่ก็เตือนตัวเองสอนตัวเองว่านี้ใจกำลังเป็นมิจฉาทิฏฐิ พอแก้ได้เรียบร้อยผลออกมาก็คือใจเราก็สงบเยือกเย็น เราก็จะเห็นผลของการแก้ไขตัวเองเห็นผลของการประพฤติปฏิบัติธรรม ว่าธรรมะนั้นนำมาซึ่งความสงบนำมาซึ่งความสุขอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลูกหลานนำไปสอนตัวเองเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าขณะใดใจเราเร่าร้อนก็ให้สอนตัวเองได้เลยว่านี้ความเห็นผิดกำลังเกิดขึ้น แก้ความเห็นผิดได้เราก็จะพบความสงบสุขความเยือกเย็น เราก็จะมีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งแก้ไขความเห็นผิดได้หมด กลายเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินี้จะประคองใจเราตั้งแต่โสดาสกิทาคาอนาคาจนถึงพระอรหันต์ทิ้งไม่ได้ หลวงปู่ชาท่าน ก็ปรารภเรื่องสัมมาทิฏฐิให้ฟังหลวงตาก็จำได้นะ ท่านบอกว่าการปฏิบัติธรรมนั้นถ้าปราศจากสัมมาทิฏฐิเพียงข้อเดียว การปฏิบัติก็จะเห็นผลยาก เหมือนงมปลาในสระที่ไม่มีปลา งมทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ได้ปลา หลวงพ่อทูลท่านสรรเสริญสัมมาทิฏฐิเหมือนรากแก้วของพระพุทธศาสนา หรือเป็นเข็มทิศของการประพฤติปฏิบัติ นะ จะมีสติกเกอร์แจกอยู่นะใครไม่ได้ไปเอาได้ ท่านบอกว่าชีวิตถ้าปราศจากเข็มทิศ นะชี้นำเราก็จะต้องประกอบสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดให้มีขึ้น ในจิตในใจของเราใจของเราก็มีแต่ความสงบเยือกเย็นนะจำไว้ หลวงพ่อทูล สรรเสริญสัมมาทิฏฐิ เหมือนรากแก้วของพระพุทธศาสนา หลวงปู่ชาสรรเสริญสัมมาทิฏฐิเหมือน การปฏิบัติถ้าปราศจากสัมมาทิฏฐิการปฏิบัติก็จะเห็นผลยากเหมือนงมปลา ในสระที่ไม่มีปลา ส่วนพระพุทธเจ้านั้นสรรเสริญว่าสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ในศาสนาของเราตถาคต เพื่อให้เรามั่นใจนำไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ต้องอื่นไกลเตือนตัวเองสอนตัวเองเรื่องสัมมาทิฏฐิ กับมิจฉาทิฏฐิ เดี๋ยวนี้เราต้องหมายใจเราไว้เลยว่าเรายังเป็นปุถุชนอยู่นั่นน่ะคือยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ถ้าแก้ไขความเห็นผิดจนกระทั่งเป็นความเห็นถูกเรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็หมายถึง ผู้ยังจิตให้ตกกระแสธรรมที่เรียกว่าพระโสดาบัน สัมมาทิฏฐินี้ก็จะมีอุปการะต่อพระเสขบุคคลตั้งแต่โสดาสกิทาคาอนาคา จนถึงอรหันตมรรคเนี่ยสิ้นสุดตรงนั้น เพราะฉะนั้นหวังว่าลูกหลานคงจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติเพื่อแก้ไขความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกต้องดีงามโดยทั่วถึงกันเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอเป็นผู้ไม่มีเวรภัย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขออุทิศบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมา แต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ